สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คืออีฟอะจะมาทำ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครั้งแรกนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าพอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคอลลาเจนใต้ตามันก็จะลดลงอย่างใต้ตาของอีฟที่มันเห็นกันเนี่ยทุกคน คือมันไม่ได้เกิดจากการนอนน้อย แล้วก็ไม่ได้เกิดจากการที่อีฟเป็นภูมิแพ้ แต่มันเกิดจากอายุที่มากขึ้น น่าเศร้ามากเลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจจะมาฉีดฟิลเลอร์นะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉีดฟิลเลอร์ดีไหมอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะอีฟจะอัปเดตให้ดูเลยว่าทำฟิลเลอร์ไปแล้ว 1 เดือนเป็นยังไงนะ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยค่อยตัดสินใจว่าจะฉีดดี หรือไม่ฉีดดี ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ใต้ตาใช่ไหมคะเนาะมันก็จะแบบดีขึ้นแบบประมาณนึงนะคะก็ไม่ได้เน้นแบบมันแน่นมากเอาธรรมชาติธรรมชาตินะคะ
ก็แต่เวลาเรายิ้มอะค่ะมันจะอย่างเงี้ยลอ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 ยอันนี้แบบอย่างตรงขมับที่จะเป็นฉีดนะคะก็โอเค
อ๋อ จริงๆฉีดก็ดีฉีดก็ทำให้ดูแบบเหมือนดูแล้วแบบแก้มน้อยลงหน้ามันหวานขึ้น
เนี่ยแบทแมนอะ
เบนเบน
เออเบน
เบนนะ
เดี๋ยวนะ
เหมือนลิงบาบูนนะ
ลิงมาพูดตรงไหน
เนี่ยอันนี้คือโซนหน้าอันนี้คือโซนปากลิง
เห็นไหมคะ นี่กับตรงนี้เห็นไหมคะ ข้างนี้จะดูเต็มขึ้นแล้วก็สีความคล้ำอ่ะ น้อยลงกว่าข้างนี้ข้างนี้จะคล้ำกว่าชัดเลยแล้วก็ยิ้มค่ะ ไม่มีก้อนอะไรนะ
อืม
ค่ะก็ใช้ชีวิตปกติหน้าดูธรรมชาตินะโอเค
นี่
ถัดไป
ตาอีกข้างค่ะ
ข้างหนึ่ง
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังทำ
ก็จะตึงๆหน้านิดนึงเนื่องจากเป็นฟิลเลอร์มันเติมส่วนที่แบบขาดหายไปของใบหน้า
อ่า ไปรอดูผลกัน
เอาละค่ะ เรามาอัปเดตกันดีกว่า อันนี้ก็คือครบ 1 เดือนแล้วนะคะ จะให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมอันนี้เลิกคิ้วแล้วนะ ก็จะไม่เห็นรอยย่นตรงเนี้ยแล้วอะเพื่อความชัดเจนนะคะ อีฟจะขึ้นรูปเทียบกันเลยดีกว่าจากรูปจะเห็นชัดเลยนะคะว่ารอยคล้ำใต้ดวงตาเนี่ยจางขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของขมับนะคะ จะเห็นว่ามันดูเป็นรูปทรงที่สวยงามมากขึ้นจะไม่ตอบเหมือนตอนแรกเนาะ เอาละค่ะ เราจะรวม Q&A เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำฟิลเลอร์นะคะ ได้แก่คำถามต่อไปนี้ค่ะ เรามาที่คำถามที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะฟิลเลอร์คืออะไรนะคะฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารเติมเต็มประเภท hyaluronic acid นะคะซึ่งสารเนี้ยนะคะจะพบได้ในร่างกายของมนุษย์ทั่วๆไปเลยค่ะเราเนี่ยนำมาใช้ทดแทน ส่วนสำคัญของโครงสร้างผิวนะคะพวกคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนเนี่ยเนื่องจากร่างกายเพื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยมันก็จะสลายไปตามอายุนะคะทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อยหน้าดูโทรมอ่อนล้าและดูมีอายุขึ้นนั่นเองค่ะปัญหาเหล่านี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยการเติม hyaluronic acid หรือฟิลเลอร์เนี่ยนะคะลงไปตามจุดต่างๆที่เรา concern นะคะและเนื่องจากว่า hyaluronic acid นะคะมันเป็นสารที่เป็นธรรมชาติดังนั้นมันก็จะมีอายุของมันค่ะก็คือมันจะสลายไปตามกาลเวลานั่นเองมันไม่สามารถอยู่คงทนกับเราได้ตลอดไปนะคะเรามาข้อที่2กันค่ะฟิลเลอร์เหมาะกับใครแล้วก็ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะฟิลเลอร์เนี่ยถ้าถามก็คือเหมาะกับกลุ่มคนที่มีปัญหาหรือมีความกังวลเกี่ยวกับรอยคล้ำใต้ตาที่ไม่ได้เกิดจากพวกแบบภูมิแพ้หรือเกิดจากนอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะมันเกิดจากคอลลาเจนใต้ผิวหนังมันหายไปนั่นเองเราสามารถเติมตัวนี้เข้าไปเพื่อให้ผิวหนังเนี่ยมันอิ่มแล้วมันฟูขึ้นนะคะหรือคนที่กังวลเกี่ยวกับพวกขมับตอบร่องแก้มเอยคางทู่เอยอะไรเงี้ยค่ะสามารถเติมฟิลเลอร์เข้าไปได้ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการเติมเต็มผิวเติมร่องลึกนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูอิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบนชั้นผิวหนังแท้นะคะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนได้อย่างเป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาที่ข้อ 3 กันดีกว่านั่นก็คือการดูแลตัวเองก่อนฉีดและหลังฉีดควรที่จะดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะก่อนฉีดเลยสำคัญเลยนะคะก็คือควรงดทานวิตามินประเภทนี้ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่ควรงดก็คือยาพวกประเภทยาแก้อักเสบหรือยาแอสไพรินนะคะเพราะยาพวกนี้ค่ะจะส่งผลทำให้เลือดแล้วเนี่ยออกมากกว่าปกตินั่นเองที่สำคัญเลยถ้าเราไม่มั่นใจว่ายาที่เราทานอยู่หรือวิตามินที่เราทานอยู่อย่างที่บอกตอนแรกนะคะควรโทรไปถามทางคลินิกหรือทางโรงพยาบาลที่เราจะทำการฟิลเลอร์ด้วยเนี่ยนะว่าเราทานยาพวกนี้อยู่ควรที่จะงดทานหรือเปล่านะคะหลังจากที่เราทำฟิลเลอร์แล้วเนี่ยอีจะขึ้นให้เลยว่าสิ่งที่เราควรงดมีอะไรบ้างดังนี้เลย หลักๆก็คืองดดื่มแอลกอฮอล์งดสูบบุหรี่นะคะพวกสารพวกนี้ค่ะมันจะส่งผลต่อฟิลเลอร์ตรงที่มันทำให้เราเหมือนฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วมันแบบไม่ได้ผลเต็มที่นั่นเองนะคะนอกจากนั้นสิ่งสำคัญที่ควรทำหลังจากฉีดฟิลเลอร์เลยก็คือการดื่มน้ำในปริมาณมากๆนะคะเพราะว่าไอตัว hyaluronic acid เนี่ยนะคะมันเป็นสารอุ้มน้ำยิ่งเราทานน้ำเยอะมันจะยิ่งฟูนั่นเองค่ะแล้วเราฉีดฟิลเลอร์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ได้นานเริ่มต้นที่ประมาณ6เดือนจนถึง2ปีขึ้นอยู่กับประเภทรวมถึงยี่ห้อฟิลเลอร์ที่เราฉีดนะคะถ้าอยากจะรู้ว่ายี่ห้อเนี้ยที่เราสนใจเนี่ยมันจะอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถนำไป search ใน Google ได้เลยเนาะอย่างที่อีฟฉีดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะไปฉีดแค่ใต้ตาใต้ตาที่ได้ฉีดมาจะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณปีครึ่งนะคะบริเวณใต้ตาและอีฟฉีดขมับด้วยตัวนี้นะคะ Neuramis สองข้างตรงนี้นะคะก็ข้างละ1 cc เนาะตัวนี้มันจะอยู่ได้ประมาณแค่ 6-8 เดือนนะคะ และตัวนี้ค่ะ ตัวนี้หมอจะฉีดตรงช่วงบริเวณนี้นะคะ ให้เพื่อเป็นการ lifting หน้าขึ้นไปนะคะ ตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่ราคาอันนี้ไม่แน่ใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามทางแฟนเพจอันนี้ได้เลยเนาะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และนอกจากนั้นนะคะอีฟก็ได้ฉีดโบท็อกเข้าไปด้วยพูดง่ายๆคือฟิลเลอร์คือการเติมเต็มโบท็อกคือการทำให้เรียบนั่นเองอย่างรอยย่นตรงหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะ จะเห็นว่ามันไม่ย่นแล้วเนาะไม่เหมือนตอนแรกอันนี้นะคะก็คือเป็นการฉีดโบท็อกนะคะ ซึ่งยี่ห้อโบท็อกที่ฉีดนะคะ เป็นยี่ห้อ Dysport นะคะ มีจุดเด่นหลักๆ ก็คือการกระจายตัวยาเนี่ยมันจะกระจายได้ดี มากกว่าทำให้หน้าเนี่ยไม่แข็งตึง แล้วก็สามารถยิ้มได้ตามปกติหน้าไม่แข็งนั่นเองนะคะ ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันเจ็บไหมอันนี้โดยส่วนตัวที่ทำมาเลยนะคะ ไม่เจ็บค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือยาชาที่เขาแปะไว้เนาะมันก็แปะไว้มา 45 นาที คือเราจับหน้าตัวเองเนี่ยยังรู้สึกแบบ นี่อะไร ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะแล้วประกอบกับคุณหมอที่ทำเนี่ยนะคะ มือค่อนข้างที่จะเบามากๆ ย้ำว่าเบามากๆจริงๆ เพราะยิบทำออกมาแล้วเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆที่ไม่มีรอยช้ำนะคะ บางคนเนี่ยไปฉีดบางคลินิกอาจจะเกิดรอยช้ำขึ้นบนใบหน้าได้เนาะเพราะอาจจะแบบหมออาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากเพราะมันจริงๆ คือมันเจาะตรงช่วงบริเวณนี้นะคะ ตรงใต้ตาประมาณตรงนี้ แล้วเข็มเนี่ยไปถึงตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันยาวมาก แต่ถ้าบริเวณขมับเนี่ยก็คือฉีดตรงๆเลยนะคะ ตรงโหนกแก้มก็ตรงๆเลย แต่มีแค่ใต้ตาเนี่ยค่ะ ที่เขาไม่ได้ฉีดตรงนี้ แต่เขาเข็มเนี่ยจิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วปลายเข็มเนี่ยมาถึงตรงนี้นะคะ ดูน่ากลัวปะ เอาละค่ะ จบคลิปแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีข้อสงสัยหรือคำถาม และอยากจะเมาท์มอยเกี่ยวกับการทำฟิลเลอร์นะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลย และที่สำคัญ ขอขอบคุณ The Clover Clinic ด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามที่ยังอยากดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพราะเราคือทีมเดียวกันค่ะ sis.